แต่อัน
เจ้าเขาไปอยู่เสียงอีสานปีพศเท่าใด
33
พศ33
แม่น
2533เนี่ย
เดี๋ยวก่อนก่อนเจ้าสิทายข่อยถามข่อยเจ้าหาแนวมาถวยข่อยก่อน
ที่แม่นบัดนี้ นี่เด้ปลาแห้งนี่แล้วถวยแล้วเด้
คนเอาปลาแหงถวยแม่ก็ได้ผล
เออถือว่าเดียวกันคือเก่านั่นล่ะ
โอ
โทษสอบมันจะได้มันได้ถือโอกาสดีนะวิธีท่องแล้วล่ะนะเดี๋ยวว่าพอกันทั้งทีแล้วก็ได้ถือโอกาส
้
ดีหน่อยที่ปีหนจังได้ค่อยได้เห็นกันกับเพิ่นวันตัว ช่วงไปเบิ่งเสียงอีสานอยู่บ้านเล่าดอกไม้เมื่อก็ไปหายายจืนก็เลยไปคุยกับเพิ่นอยู่หั่นบ่ค่อยได้อันคุยกันปานใด
เราดอกไม้อันที่ว่าไว้ๆเน่ะบ่
ปี
ที่ไปกับพ่อกับพี่นั่นแม่นบ่เออเออเห็นอยู่เพราะว่าอยู่นำกันนั่งอยู่นำกันแต่ว่าข่อยก็เฮ็ดอันนั้น
แม่นแม่นแม่นครับแม่นครับ ครับ แม่นแม่นก็เจ้าก็ยากอยู่ก็เลยบ่ได้
แต่งตัวอยู่หั่น แม่น
ถามกันปานใดก็เลยได้ถามมันก็กับอัน
จ้ะ
ไปนั่งเล่นกับผู้ใหญ่จืนนั่นล่ะอาจารย์จืนวันตัว
จ้ะ อืมนำพี่เจือน
เออนับถือเพิ่นเป็นอาจารย์วันตัว นะครับ อืม
เข้าไปแต่ปี33แล้วก็ห้อยปานดำกับเพิ่นก็มาเฮ็ดหว่างปี34 35อันนี้หลังจากนั้นก็พี่ฝ่ายโอ้บ่แม่นพี่ฝ่ายเขามาก่อนเด้อเพราะว่าพี่แพรก่อน
โอ้ ครับ
พี่แพรก่อนแล้วก็มาพี่ไหมไทย
ครับ
พอพระเอกคนเก่าเพิ่นลงพี่ไก่สอนลงพี่ไหมไทยขึ้นมา
ครับ ครับ
บัดทีนี้พี่ปอยฝ้ายมา
ครับ
ปีนั้นแม่อัดเพลง กับโฟเอส
อืม
สาวโรงน้ำตาล
ครับ
พี่แพรพี่ไหมอัดอยู่เสียใจเถิดน้องกับท็อปไลน์
อืมครับ
หลังจากนั้นก็ คือบ้านงานเนาะเขาเลือกเอาบ้านงานได้เลยบ้านต่อบ้านบ้านต่อบ้านแต่สมัยก่อนเนาะนางอุ้มไปดูคือหยังนี่ตัวละเอ็ด
ครับ อืม
ไปดูคักดูแน่
เอาฮู้จักกันติครับกับเรา
ฮะ
ฮู้จักกันติครับ
ก็รู้จักแต่โดนแล้วแต่ว่าหมายถึงว่าก็เราก็รู้จักในนามวงการหยังจั่งซี้นะ
ติ อ๋อ
อืม
จากกันในวงการติดตามกันคือแม่
แม่น
อ๋อ
ว่าแม่จำได้ว่าเฮ็ดอุ้มเฮ็ดทูบนะ
เออ
อ๋อเจ้าเห็นข่อยเฮ็ดหยังนี่
บ่รู้จั่งใด ฮะ
เจ้าเห็นข่อยเฮ็ดหยังบ่
นางเขี้ยวหมาก
<laughs> ติเห็นอยู่ติเจ้าคือฮู้จัก
ไปเดี๋ยวนางเขี้ยวหมาก
ติเห็นข่อยนั่งเชี่ยวหมากอยู่ว่าติ
บ้านพ่อน้องปิ่มก็อยู่แปะบ้านอุ้ม
อืม
อืม บ้านอีหยังละบ้านหนองแวง
อ๋อน้องแวง
แม่นบ้านหนองแวงแถวนั้นเขาเจ้าขี่รถผ่านนี่เขาเจ้าเฮ็ดธูปเนาะเต็มถนนน่ะแม่ลูก
ครับ
แม่นแถวนั้น
โทษเถอะอันเจ้าอายุได้จักปีแล้ว
45
45แล้วโอ้รุ่นหน้าผมต้น ครับ
อันละปีที่ดังก็คือปี37
ครับ
38เริ่มมาเลยบัดนี้เริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
เพราะว่าศิลปินก็หลายตัวเนาะแม่เพิ่นก็เฮ็ดแล้วพวกพี่หน่อยวัชรินทร์พวกพี่แสงอรุณก็เข้ามา
ครับ ครับ ออกเคยออกจากเสียงอีสานเที่ยบ่เออหัวก็สิออกเที่ยนี้บ่
น่าจะ ออก ออกตอนท้องเด้
อ๋อ
ออกท้องน้องปิ่มปี47 48แม่น
ครับ อืม
แล้วก็เข้ามาใหม่
อันนี้บัดอันนี้ก็เป็นว่าออกสองเที่ยเนาะ
แม่น
ออกช่วงท้องกับช่วงมาตอนนี้
สามเทื่อพู้นแหล้ว
สามเที่ยโอ้
แม่น ออกสามเทื่อ
ครับ บี้
ออกสามเทื่อนี่คือตอนแรกมีน้องปิ๋มแล้วเขามาใหม่
ครับ
แล้วบัดทีนี้ก็เจ้าของก็เลยลงประมาณปี60ก็เลยไปอยู่ใจเกินร้อย2
ตอน
ปี
อืม
อยู่ใจเกินร้อย2 ปีแม่เธอก็เลยโทรเอิ้นให้ขึ้นมาอีก
อ๋อครับ
กลับขึ้นมาบ้านก็นี่แหละกลับขึ้นมาแบบนี้เที่ยวนี้เลยลงสรุปแล้ว 3 ปีสามเทื่อ
ครับ อำบัด โอ้สามเที่ย
แม่
บัดนี้อันช่วงคนไทยหนังอันวรเวงเสียงอีสานมันเพลงเสียงอีสานนี่อันเจ้ายังอยู่อยู่บ่ครับ
อยู่ข้อยก็อยู่ดูแลแม่
อยู่ อ๋อ
แม่ไปถ่ายหนังเจ้าของก็เปลี่ยนชุดหรือว่า ส่งกาแฟหรืออิหยังให้เลาก็อยู่ในรถนำเลารถเขียวนำเลาแต่ว่าหั้นบ่ได้ออกกล้อง
ครับ ครับ
แต่ก็จะอยู่ตลอด
เอาเป็นไหมครับ อันลำบากบ่ครับตั้งแต่เสียงอีสานแต่บูมบูมแต่กี้ไหมแต่คักแต่กี้ไหม
มันบ่ได้มีความรู้สึกว่าลำบากเพราะว่าเราอยู่ในยุคที่ลำบากมาก่อนแล้ว
เต้ โอ้
เราอยู่ที่ยุคลำบากมาก่อนไม่ได้มีเต็นท์อย่างนี้แล้วเรานั่งอยู่ใต้ฮ้านแม่เพิ่นก็สิอยู่ใต้ฮ้านกับลูกกับเต้าใต้ฮ้านนั่นเด้
อ๋อ ครับครับแต่หันใหญ่แสดงอ่ะ
เออ ใช่ยามมื้อคืนนี่เด็กน้อยผู้ใดเล็บยาวนี่เลาย่างเลาะเบิดแหละตัดเล็บ
อืม อ๋อครับ
แม่จะไม่ให้ทาเล็บไม่ให้ไว้เล็บยาวไม่ให้นุ่งกางเกงขาสั้น
อืม
เลย ต้องแบบว่าคือเกินเข้าบ่ได้แม่น
ต้องฮอดเขา ครับ
ต้องอย่างใช่
อืม
แค่สิเป็นจั่งซั้น
คือกฎระเบียบจังซั่นมันตัวครับ
คือแม่ก็บอกว่าผู้หญิงเนาะ
ครับ
ไปรับลูกเพิ่นมาเต้นมาหยังจั่งซี้ก็ต้องดูแลแม่นบ่ล่ะเออก็ต้องดูแลทุกอย่าง
ครับครับ แม่น ครับ
บ่ว่าสิเป็นเรื่องอยู่เรื่องกินเรื่องไปเรื่องมาเรื่องผู้สอนรอนชายจั่งซี้
อืม ครับ
ผู้หญิงกับผู้ชายเพิ่นแยกกันเลยไม่ให้อยู่ร่วมกันเลย
ซึ่ง อ๋อ ถือว่ามันก็มาฮอดปานนี้ก็ถือว่าเป็นจุดอิ่มตัวที่เขาเอิ้นเขาเรียกว่าจั่งซี้บ่ครับ
ก็ถามว่าจุดอิ่มตัวไหมก็คือก็น่าจะใช่แล้วก็ยุคคนดูที่เปลี่ยนไป
แม่นครับเนาะ
ยุคคนเบิ่งเปลี่ยนไป เออแต่กี้ก็ถือว่ามาตรฐานเติบหนึ่งเดะสำหรับสิ่งที่แม่กับพ่อเพิ่นเฮ็ดไว้
ครับ
มาตรฐานไม่ว่าสิเป็นการอยู่กันหยังผู้หญิงกับผู้ชายแยกกัน
ครับ
ชัดเจนก็คือไม่ให้ยุ่งกันเลย
อืม ครับ
เรื่องการแต่งตัวแต่งหยังคือกันแม่แกจะดูแลทุกอย่างเรื่องเสื้อผ้าหน้าแพร
อืม ครับ
สังเกตว่าออกมาหาคนชุดจะคล้ายๆกันเบิด
อ๋อ
ทีมก็คือทีม
ครับเออแม่นอยู่เนาะ
เออ ทีมก็คือทีม
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดอันแบบว่าเป็นคันออกมาสามคนคือยังสูงมาหำก็เป็นแบบสุดทีมเดียวกันไปเลยจังซี่เนาะครับเนาะ
ใช่ชุดทีมเดียวกันและแม่เป็นคนตัดให้ เออสมมุติว่าทีมนี้เด้อ
อืม
เปิดโชว์เนี่ยกลุ่มดาวทองนี่ทีมหนึ่งกลุ่มดาวน้อยทีมหนึ่งกลุ่มพระเอกทีมหนึ่งกลุ่มนี้ทีม
ครับ อ๋อ
คือวงจะทำให้หมดเลยในยุครุ่งเรืองเนาะ
อ๋อ ครับ
ต่างจากยุคนี้คือตัดไผตัดมัน
คือเพิ่น คือเพิ่นมีอันมีอิหยังก็มีโรงงานเย็บในหันวันเถาะอันบ่ครับ
คือก็บ่แม่นโรงงานเย็บส่วนมากสิเป็นเย็บหางเครื่อง
อ๋อ
แต่ว่าที่เสื้อผ้าหน้าแพรนี่เพิ่นสิสั่งแม่เนา
อืม
สั่งแม่เนาที่อยู่กรุงเทพ
ครับ
แล้วก็สั่ง ผู้ใดล่ะราตรีศิลานันท์
อ๋อครับ
เออมันก็สิมีกลุ่มแต่ก่อนนี่เป็นพ่อยง
ครับ
มันแหดอันนี้รุ่นแรกเลย
อืม
แต่แม่เขามาอยู่คือรุ่นแรกคือรุ่นพ่อยง
ครับ
รุ่นแบบปักปงอ้อยไหมชุดไหมแต่ปักปงอ้อย
บ้านปองอ้อยอ๋อ
มันฟองไว้น้อยๆไหมพี่
อาๆ
ใช่แล้วก็ปักได้แปะเคยเห็นเหลื่อมเป็นจานปะ
ป้าแม่
อ๋อ
นั่นน่ะอันนั้น แบบนั้นเลยใช่รุ่นแรกเลย
รุ่นแรกเลยวันตัวอืม
พ่อยงบันไพ
ครับ
แต่ว่าเพื่อสิได้แต่ละชุดที่นั่นแม่นะ
อันแหด ใช่
ปลากันแต่กี้
อืม
เออแล้วตัดแล้วเราก็ให้จ้างคนปักตัว
ครับ
หมู่แม่ก็ปักเป็นคือกันญ้อนแม่นกเวลาว่างเลาสิบ่ให้ว่างเลยเดะแต่ก่อนบ่มีโทรศัพท์เนาะ
ครับ ครับ
นั่งปักแล้วนั่งจุ่มหัวกันเอาไว้กลางแล้วปัก
อืม
มันเป็นการสร้างงานอีหลีในตอนนั้นสร้างงานอีหลีแล้วก็บ่ได้มีเวลาว่างไปหาเลาะหาเที่ยวบ่มี
ครับ อืม
บ่ได้ไปทางใดอยู่แต่บ้านพัก
ครับ
อืม
คือเพิ่นสิมีเวลากฎเกณฑ์บ่ให้ออกนอกสำนักงานจั่งซี้บ่ครับ
อันไปถ้ามีธุระจำเป็น
อ๋อ
เพิ่นห่วงความปลอดภัยว่าง่ายซะ
ครับครับ
แต่สมัยก่อนน่ะบ้านพักน่ะ
ครับ
มันจะเป็นถนนขี้ดินแดงเลยเดะ
ครับ
นึกภาพขี้ดินแดงออกบ่
ครับ
แล้วก็มีแต่รถสายอะรถสาย16ที่เข้ามาในเมือง
อืม ครับ
ต้องใช้เวลาพร้อมเดะต้องไปนั่งยืนท่าอยู่หน้าบ้านแล้วก็นั่งแม่นกพาข้อยนั่งรถสาย16ไปซื้อชุดเนาะ
อ๋อ อืม
ยังจำได้อยู่เลาพาไปซื้ออยู่ห้าแยก
ครับ
ตอนนั้นพาไปซื้อมาสามชุด
ยุคนั้นเนาะ
แม่นยุคผ้าแก้วเดะ
ครับ
บ่แม่นผ้าเพชรผ้าหยัง
โอ้ยแต่กี้ข้อยอั่นคืออยากเป็นตลกที่แรกข้อยก็เบิ่งอั่นเสียงอีสานข้อยเกิดที่สองเนาะ
ทันเกิดดอกหวา เกิด <laughs>
ข้อยเกิดที่สองพู้นแหม
เกิด42พร้อมทหาร
ครับอันนั่นล่ะบัดนี้ข้อยก็มาอั่น คิดมัก ตลกเสียงอีสานมักยายจื้น
มักไผ อืม
มักตลกเสียงอีสานนี่คือเบิ่งเสียงอีสานนี่แต่น้อยแต่มันตัว ยายยงนี่เราก็อยู่อั่นบ้านเราดอกไม้แหละฟากบ้านข้อยล่ะ
มักเลาอยู่บ่
ฮะ
มักเลาอยู่บ่พ่อยง
<laughs> มักอยู่แต่ว่าข้อยบ่ทันได้อยากไปหาเราดอก
อันนั้นๆๆรู้แล้วว่าเราสิเว้าหยังรู้แล้วว่า
<laughs> บ้านตัวแต่ว่าหลักๆนี่คือมักยายจื้นคักบ้านตัว
เออๆ
เป็นเด็กน้อยนี่นำเปลี่ยนจนว่าคืออยากเป็นตลกจนมาความฝันเป็นจริงจนมาเป็นตลกจังซี่ล่ะ
อืมหลายคนอยู่เดะ
ก็สิ ครับ
หลายคนอยู่เดะคือจั่งเฒ่าหาเลาก็ อั่น ชื่นชอบพ่อยง
แม่นครับ
ชื่นชอบป้าแหลมก็ได้มาเป็นตลก
ครับ
เราก็ตามรอยแหละเนาะพูดถึงว่า
แม่นครับแกก็ถอดแบบออกมาได้คือเขาอยู่ดอกไอ้เจ้านั้นก็ได้
ตามรอย ที่จริงแล้วเลาบ่ได้ว่าเลาสิเฮ็ดเดะจริงๆแกเป็นตัวของตัวแกเองมาอยู่แล้วยายหาน่ะเพราะแกเป็นลำกลอนแม่นบ่เป็นลูกศิษย์ของพ่อประวิตรเพชรลำชี
แต่ อ่า ครับ อ่า
แล้วแกไปเล่นตลก
ครับ
ตั้งแต่อยู่ม.1 ม.2ก็ไปประกวดตลก
อ่า
ด้วยความที่ชอบอย่างนั้นก็เบิ่งเสียงอีสานนี่ล่ะเป็นแนวทาง
ครับ เป็นไอดอลเป็นแนวทางเนาะ
ใช่แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะเป็นพ่อยง
อ่า
แต่ว่ามาจั่งใดบุจั่งมาคือเลากะด้อ
ครับ
ตอนแรกนั่นคือเป็นส่ำว่าเป็นผู้ชักจูงเลาเข้ามาในวงการเนาะ
ครับครับ
มาในช่วงนั้นเป็นเขาเอิ้นหยังก๊อบปี้โชว์
ครับ
ก็เลยว่า อั่นตอนนั้นยุคเฮียหน่อยเด้อว่าเฮียคะ
ครับครับ
เด็กคนนี้น่าเอาเขามาดูแลศิลปินอยู่นะเพราะว่าเขารำได้น่ะนะเขารำสังวาสพ่อยง
ครับครับ อืม
เขารำได้เขาน่าจะโอเคอยู่เดะสอนร้องสอนรำเพราะตอนนั้นมันมีเด็กเจนใหม่
ครับครับ
เด็กเจนใหม่ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดออกมานั่นน่ะเด็กรุ่นแรกแรกเลยนะ
ครับผม
เพิ่นก็ได้มาสอนอีหลีนั่นแหละ
อืม
หลังจากนั้นมันก็เลยได้อยู่เลย
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็ขึ้นเล่นตลกเล่นแต่งตัวผู้เฒ่า เพราะเพิ่นมักเล่นแต่ผู้เฒ่าเพิ่นบ่มักแต่งตัวงามงาม
อืม ครับ
ผู้ชายเนาะ
อืม
ก็เลยนั่นล่ะก็เลยได้กลายมาเป็นคือจั่งพ่อยง
ครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจจะเพิ่นคือเพิ่นดอกเพิ่นก็เป็นอีหานั่นล่ะ
แม่นครับ
เออเพิ่นก็เป็นอีหา
อันกินข้าวไปแล้วแม่
ฮะ
กินข้าวกินน้ำไปครับนี่
สิทากินต้มเส้น
ติเอาต้มเส้นอยู่ไส
พี่บนเราไปกินแล้ว
คันมาอุดรนี่ต้องกินต้มเส้นเนาะบ่ได้แท้เนาะ
เอาสินคือเป็นตาฮักแท้
เจ้าเนี่ยก็อันขอบคุณนะครับสำหรับ
เอามาให้นั่นเป็นหยัง
หยังอ่ะ
สิน
เส้นผู้ใด
อ่ะยายแพนไปดิ
โอ้ติ
เออ
<laughs> นะครับ
เออ
นะครับก็ขอบคุณขอบคุณสำหรับอันประวัติอาจจะเป็นโดยย่อนะครับ
บ่คือกันเนี่ยบ่ บ่
แม่น
เห็นยายบนยวนป้าไปมอสว่ามันสิป้าไปร้านเครื่องสำอางเห็นแต่ขี่ลวงไปเลย
ถามเราพ่อย่อๆนะครับพี่น้องเป็นพ่อสังเขปนะครับ
เอ้าลาอยู่นี่แห่งหลายตัวร้านป้อมเนี่ยในเมืองเนี่ย
อันคิดว่ามักลำผอกลำเพิ่นจังซี่มักบ่
ฮะ
มักคิดมักบ่ครับ
มักเหมือนทุล่ำเหรอเจ้าของล่ำบ่เป็น
เตนั่นนั่นแล้ว
แม่น
โอ้
สิ่งที่ใช่กับสิ่งที่ชอบมันอาจไม่เหมือนกัน
ครับแม่นอยู่ครับ
แม่นมันมักลำเพิ่นก็ว่ามันเสียงหาวเสียงหยังแต่ว่าทองบ่ไปทางหาว
โอ้
อืม
แต่ว่าก็คันหามีโอกาสบุญหลายแสนยาวเฮาได้ร่วมการร่วมงานกันเนาะครับเนาะ
จ้า
เราก็ได้เนาะ
เอาแต่
แต่ว่า
ไม่ได้ที่
ฮะ
แต่กี้ยังบอกว่าสอนลำเพิ่นข่อยเนี่ยข่อยอยากเป็นลำเพิ่นข่อยว่าเสียงข่อยน้อยเพิ่นเลยว่ามันบ่เกี่ยวดอก
เอา อืม
ลำทำนองลำเพิ่นบ่แม่นต้องว่าต้องเสียงหาวเสียงหยังเพราะว่าด้วยความที่เข้าใจของเราว่าแม่บอกว่ามึงลำเพิ่นบ่ได้ดอก
ครับ
ก็เลยว่าเป็นหยังเสียงมึงบ่หาวก็เลยคือไม่ถอกบ่ทองเลยเข้าใจบ่
อ๋อ ครับ
ก็เลยกลายเป็นบ่ทองไม่ลองเลยจังซี่แหม
ครับ
บัดนี้มาจุดประกายนำแม่แต๋วเพิ่นบอกว่าบ่จำเป็นต้องเสียงหลายดอกลูกมาแม่สิสอนเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
ของบ่ได้ไปจักเที่ย
ก็มีโอกาสเนาะครับเนาะคันหาบุญหลายแสนยาวมาฮอดกัน
แม่น อืม
จังซี่ก็ยังค่อยว่ากัน
แม่น
คือว่านั่นล่ะ แต่ว่าก็ มันบ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้องตะลิ้นในปากยังกัดเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ ก็หาได้ร่วมการร่วมงานกันอันหมู่นี้อันเขาอันคือพวกหมู่นี้นี่เขาบ่ได้ลงทุนลงทุนเขาจับกล้องอย่างเดียวผู้ว่าเป็นผู้เมื่อยปากนี่มันข่อยน่ะนะบ้านถั่วเขาสิอัดเอาอย่างเดียว
พิธีกร
เอาข่อยคือบ่ท่าอัดเออเนาะ
บ่
เออ
เออเนาะดีเด้
ไฟมันดับซื่อๆข่อยเห็นแม่เรามาแล้วแต่ว่าไฟมันดับซื่อๆข่อยก็เลยบ่ได้ถ่าย
เต้ ก่อนบ่ได้ยินเสียงกูเนี่ย
บ่ข่อยย่างมาเพราะอย่างข่อยว่าข่อยจะมาหานางเอกอุ้มพอดี
ได้ยินเสียงไอ้แล้ว แม่นบ่บู
เห็นแต่นางคนโจรอยู่ว่าหันมามันเห็นขับรถให้นักดนตรีว่าแม่เจ้า
เอาที่แรกก็บ่รู้จักว่าเพิ่นอยู่นี้ก็ว่ามันแม่ฮักอันทางใดเพิ่นมาเยี่ยมยามกันบ่ว่าสิเอาปลาแห้งมาให้เพิ่นซื่อๆสิมาถ่ายคลิปปลาแห้งมาให้เรา
บ่ สรุปไปแห่งเชียวให้ยายนุ่มบนให้แม่แล้ว
เอาก็ให้พี่นุบลนั่นล่ะพี่นุบลแล้วให้ฝากเราต่อฝากแม่ปานต่อซั่นเด้
บ่
เลยไปหาปิมี
เออ
แม่ก็สิไปกินต้มเส้นละ
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้สำหรับ
ครับจะได้ก็เข้ามา นำมาจวนอาหารนำกันเด้อแม่เด้อ
มาตรวจอาหาร
ครับมาฟ้อนอาหารน่ะนะเขาบ่สั่งมาฟ้อนอยู่หลังห้านก็ได้
ฟ้อนเป็นบ่ล่ะเคยเต้นอาหารจักเที่ย
เอาเคยเป็นหมอลำเนาะก็สิบ่ฟ้อนเป็นอยู่ติเนาะ
บ่เคยเต้นอาหารจักเที่ย
เด้
เออเราก็บ่กิน
เอาเป็นเงียปรากฏดีดีได้ไหมเนี่ย
คันจั่งซี้กินอยู่
เออนั่นแหละดีมากครับผม
เอาไปใส่เงียปรากฏติดดีดีได้ไหมเนี่ย
<laughs> กินกับตำบักหุ่งเด้อ
ตำบักหุ่ง
แซ่บๆครับ
ตำบักหุ่ง
ครับผมเอาขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็อุ้ย นี่แหละ ไอ้พ่อกันกับคลิปหน้าพี่น้องแม่อีหยังก่อนพี่บน
แม่ปาน
ได้หันหน้ามาด้วย
โอ้
อุ้ยเธอ
เอาบ่ได้ไทยนั่นเห็นไทยแต่หน้าซื่อๆแหม่
เดี๋ยว
อีหยัง
สอบถามเพิ่นจะโดดแม่ยังผมนะ
บ่แม่นหยอก เพิ่นอยากหยอกพี่นุ
บ่แม่น อ้ายว่าจังซี่ อันแม่ที่ลาวซื้อปลาแห้งให้ลาวนี่แหม อ้ายบ่ได้ว่าแม่ปาน อ้ายฮู้จักลาวอยู่ โอ้ยเนาะ
แม่โมโม
เออ แม่โมโมเนาะครับเนาะ เพิ่นซื้อมาให้ก็ได้ ขอบคุณขอบคุณนะครับ บัดนี้ก็สิปล่อยให้พี่เขาเจ้าแต่งตนแต่งตัวนะครับ มีลำซิ่งอีกบ่มื้อนี้
บ่รู้
เต้ เอา ไว้พ้อกันคลิปหน้า ทางช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปาก ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ